สวัสดีนะครับ วีไนน์เรซช็อปนะครับ ด้านหลังไปรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้เป็น CX-5 นะครับ สองจุดศูนย์ เบนซิน คันนี้เป็นตัว KF Gen สอง เลขไมล์ประมาณ เก้าหมื่น เองนะ ยังไม่แตะแสนดีเลยอ่ะตีซะว่าแสนหนึ่งแล้วกัน วันนี้มีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องรั่วซึมใต้ท้องรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็คันนี้นะครับ เมื่อสักครู่เช็คประวัติเพิ่มเติมเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเขาได้เป็นรถมือสองมา ซึ่งมาดูกันเลยนี่ ความเสียหายนี่รั่วซึม เออ น้ำมันก็ ออกมาเยิ้มๆแฉะๆจากในรูเลยนะ นะครับ ในรูเดี๋ยวผมถ่ายรูปแทรกไว้ให้นะ เนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันไหลออกมาจากในรูนี้ครับนะแล้วก็ตรงนี้จะนองเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลัง เพลาขับแห้งนะ เห็นไหมตรงซีลเพลาขับตรงเนี้ย ด้านเขาเรียกด้านขวาแล้วกัน ไม่มีน้ำมันนะ ถ้าเราเช็คดีๆ ด้านซ้ายก็ไม่มีรอยนะ แห้งนะครับเนี่ยจากตรงนี้มองขึ้นไปเนี่ย มุมเนี้ยแห้งนะ แต่จะเห็นว่ามันมีซึมซึมหมาดหมาดรอบๆตัวตรงนี้หมดเลย นะครับ เนี่ยแล้วตรงนี้ย้อยเลยเห็นนะ โอเคนะ ก็คิดว่าไมล์อาจจะตรงก็ได้ แต่ถ้าใช้งานในเมืองเนี่ย เก้าหมื่น กิโลจะเจอแต่รถติดๆเนี่ย มันสะสมความร้อนมันอมความร้อน ตัวซีลยางเนี่ย มันทำมาจากยางอยู่แล้ว ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่มันจะแข็ง หรือว่าเขาเรียกว่ามันตายนะครับ มันก็กักน้ำมันไว้ไม่อยู่ มีโอกาสรั่วซึมก็เป็นไปได้ ในเคสแบบนี้ถามว่าเยอะไหม อ่า เวลามีปัญหาแบบนี้ต้องวิเคราะห์กันก่อน หนึ่ง มันหยดเยอะหรือยังนะครับ หรือมันเพิ่งเริ่มหยด ซึ่งสำหรับอันนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มมีหยดๆเป็นเม็ดนะ ก็คือถ้าถามว่าจอดรถทิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ย อาจจะไม่ได้เปียกลงมาที่พื้น นะครับ ถ้าถามว่าเอ้ยยังไม่อยากซ่อม ยังไม่สะดวกเรื่องงบประมาณ ก็เก็บไว้ก่อน ยังไม่ทำก็พอไหว แต่เคสนี้ลูกค้าเขาอยากทำก็แก้ไขเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูแผ่นใต้ท้องนิดนึงว่ามันมันเยอะขนาดไหนครับ นี่ครับ หน้าตาของแผ่นเห็นไหมครับฉ่ำเลย ก็คือหยดมานานแล้ว แต่ถามว่าอันนี้มันก็สะสมมานานแหละสำหรับผมก็เลยถึงบอกว่ามันก็ไม่ได้โหดร้ายมาก แต่ในกรณีที่มันหยดเยอะๆจริงๆไอ้พวกรูเล็กๆพวกนี้น้ำมันมันก็จะไหลลงไปแล้วก็หยดที่พื้นรถให้เรารู้ ทีนี้วิธีเช็คมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาทิชชู่เช็ด ว่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นสีอะไร อย่างคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมมีทิชชู่อยู่ในมือนะอ่ะงั้นเราไปที่รถกันเลย นี่ ถ้าเรามาที่รถเราเช็ดดูจะเห็นเลยนะ อันนี้ทิชชู่ดำๆนิดนึงไม่เป็นไรอ่ะแตะดู เห็นไหมครับ สีจะออกน้ำตาล น้ำมันเครื่องเบนซินก็สีประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยรั่วมาจากน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นสีม่วงๆเห็นนะ เนี่ยเป็นสีม่วงเฉยเลยนะ เออ ก็แปลกดีนะครับ ก็ไม่เป็นไร พวกซีลท้ายเครื่องเนี่ยกับซีล torque เกียร์เนี่ย เวลาทำแนะนำทำพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับงาน step นี้ทิ้งรถหนึ่งคืนดีที่สุด เพราะว่าการถอดออกมาเนี่ยมันมีรายละเอียดที่รื้อมาค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาช่างประกอบเนี่ย ถ้าเกิดมันมีอะไรติดขัดเนี่ยมันก็ต้องแก้ไข เพราะฉะนั้น ทิ้งให้หนึ่งคืนจะได้มีเวลาตรวจสอบได้นะครับ แล้ววิ่งทดสอบแล้วก็พวกเขาเรียก warmer หรือ oil เกียร์พวกนี้เนี่ยท่อน้ำพวกนี้เนี่ยของเดิมบางทีเนี่ย เอ่อมันไม่ได้รั่วนะแต่เวลาพอเราถอดมาทีเนี่ยยางที่มันเซ็ตตัวไปแล้วพอเราเสียบคืนเนี่ยมันมีโอกาสรั่วซึมตรงนี้ก็ต้องเช็คให้ดี นะครับอ่ะเดี๋ยวรอทีมงานรื้อออกมาครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน step นี้ไม่ว่าจะเป็นเบนซินสกายตัวไหนเหมือนกัน อ้างอิงได้กับรุ่นอื่นๆด้วย นะครับนะวิธีการรื้อก็ยากง่ายแตกต่างกันไปแล้วแต่รุ่นรถ บางรุ่นรถรุ่นเก่าๆยุค เก้าสิบ ก็ทำในรถยกเกียร์ลงได้เลยนะครับไม่ต้องรื้อเยอะหรือรื้อง่ายกว่าเยอะเพราะนั้นค่าลงค่าแรงมันก็แตกต่างกันไปนะครับนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานเขารื้อแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน รับชมกันต่อครับสำหรับ KF นะครับตอนนี้ก็ เขาเรียกว่ายกแพร่างลงเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเตรียมรื้อส่วนประกอบต่างๆเพื่อจะเอาเกียร์ลงนะฮะนี่ตอนนี้ก็ช่างเต้เขาดูแลอยู่ด้านล่างนะครับถอดท่อน้ำถอดอะไรเรียบร้อยตอนนี้ถอดไดสตาร์ทออกแล้วกำลังจะขันน็อตพวกหัวหมูต่างๆออกไปนะครับก็นอกจากเปลี่ยนซีลต่างๆแล้วเนี่ยคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันด้วยวันนี้เนี่ยในส่วนของแพร่างที่ออกมานี่ช่วงล่างนะครับลูกค้าก็จะมีเปลี่ยนปีกนกไปด้วยนะครับเพราะว่าลูกหมากต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยมันเริ่มหลวมเริ่มนิ่มแล้วนะครับอ่ะไปดูรายการกันตรงนี้เลยดีกว่า สำหรับรายการเพิ่มเติมจะเห็นว่าเป็นปีกนกนะครับตัวนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยเลือกใช้เป็นปีกนกตัวของ เค อี นะครับก็คือยกปีกนะครับคือจะบอกว่า เค อี กับ KF เนี่ยมันใส่ด้วยกันได้แต่ถามว่าหน้าตาปีกเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะครับ เค อี กับ KF เนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงบูชใหญ่ตัวนี้จะสังเกตว่าบูชตัวนี้แค่นี้อ่าถ้าเราไปดูที่ปีกคันนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่านี่เห็นไหม กว้างกว่าเยอะเลยตรงนี้ชัดเจนนะแต่ถามว่าตำแหน่งยึดต่างๆเหมือนกันทั้งหมดเพราะนั้นใส่ได้นะครับคันนี้ก็จะมีปีกนกของ ที อาร์ ดับเบิลยู มีลูกหมากกันโคลงมีหัวเทียนคันนี้เป็นเบนซินนะครับแล้วก็ซีลนะครับอันนี้ซีลท้ายเครื่องอันนี้ซีลเกียร์แล้วก็มีฝาปิดที่ปัดน้ำฝนด้วยมันหายไปนะครับแล้วก็มีกองเกียร์ด้วยนะครับแล้วก็ไล่น้ำมันเบรกทีนี้ลูกค้าเพิ่มเติมแจ้งว่ามีอาการเหมือนลูกลอยเติมน้ำมันเต็มถังมันขึ้นไม่สุดบ้างอะไรบ้างผมเลยแนะนำงั้นเปิดถังทีเดียวแล้วเปลี่ยนกองเบนซินไปเลยดีกว่านะครับแล้วจังหวะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คตัวสเกลต่างๆกันก็ขั้นตอนประมาณนี้แหละเวลารื้อรื้อเยอะเอาออกเยอะแบบนี้นะครับถึงขอหนึ่งวันเต็มๆแล้วก็วันรุ่งขึ้นลูกค้าค่อยมารับรถในช่วงบ่ายๆนะครับเผื่อไปทดสอบแล้วมีอะไรผิดพลาดหรือท่อน้ำตรงไหนมันหยดเราจะได้มีเวลาแก้ไขให้ลูกค้านะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับเบนซิน Skyactiv ใครที่ใช้งานมานานเกินแสนกิโลเมตรแสนห้าหมื่นกิโลเมตรสองแสนหรือบางทีได้รถมาเนี่ยก็เอามาตรวจเช็คก่อนได้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ <laughs>